เดือดเลยนะครับ ป้าอย่าด่าผมดิ
ผมก็พูดอย่างนี้นั่นแหละแต่ เราไม่ได้พูดเลยแต่พระให้เธอพูดไงด่าตัวเองเลย
อย่าด่าดิป้าอย่าด่านี่นี่นี่
พูดอย่างนี้นะจะพูดให้พี่โนดฟังในชีวิตจริง
นี่เดือดเลยนะฮะ นี่เดือดแล้วเดี๋ยว นี่นี่เนี่ยถือถือว่าใช้ได้แล้ว ป้าเมื่อยไหมเอาตรงๆเมื่อยไหม ป้าเมื่อยไหม
เมื่อยเหมือนกันเนี่ย
ที่ด่าคนนี่นะเมื่อย
ไม่ได้ด่าใครเลยนะ
แล้วป้าด่าใครอ่ะ
โอ้ยพูดจาอย่างนี้
ชิมไปด่าไปแดกไป เห็นไหมครับว่าตอนนี้นะฮะ เอ่อ ต้มไก่บ้านใส่สมุนไพรกัญชานี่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 เป็นช่อเลยฮะ เป็นช่อเลยนะฮะเป็นช่อเลย ตอนนี้สุกแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเอาป้านโมตะตะก่อน
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
ไก่สองตัวนี้
ไก่สองตัวนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
นางรัตนาหอเร
นางรัตนาห่อเล
จะแดกมันนี้
กูไม่แดกเลยไอ้คนพูดนี่แดก
ขอแบ่งบุญให้
ขอแบ่งบุญให้พ่อดิฉันแม่ดิฉันพี่น้องดิฉันทุกคน คนอื่นให้ตายเลย
ป้า ป้าผมจะแบ่งบุญให้ไก่นะป้า
เออก็แบ่งไปสิ
อ่าโอเค
บ้านกูก็แบ่งให้กัน
นี่นะฮะตอนนี้เดือดแล้วป้าเมื่อยไหม
เมื่อยมากเลย
ที่ด่าคนนี่นะ
ในปากมึงไม่ด่าเหรอ
สรุปป้าเมื่อยไหม
ตัวปากเลยนะ
นี่นะฮะหลังจาก หลังจากนี่เราก็เอาเครื่องนี้ออกไว้ นี่นะเดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องเนี่ยครับหั่นให้ป้ารัตนาชิมนะ
กูไม่กินแล้วนะ
นี่นะนี่ป้ามาเนี่ย ป้ามาเนี่ย ป้าไม่เก็บเอาฝาหม้อมา เอาฝาหม้อมาหยิบฝาหม้อมา
โอ้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวชีวิตจริงจะบอกพี่โนดหมดเลย
ป้าวางเบาๆได้ไหม
ไม่เบาๆได้ไหม
เดี๋ยวมันเลิกเลยอย่าแตกวางลง
เฮ้ยเดี๋ยวพระสงฆ์เขาพูดนะนะให้คนบ้านใต้มาแอบยิงนี่
นี่ อามาอยู่ฝั่งนี้ ไปอยู่ฝั่งนู้น
อืม
อืม
มึงนะชีวิตจริงจะบอกบ้านกูหมดเลยนะ
นี่นะฮะเราได้เลยนะครับ
พระสงฆ์
เราได้นะครับ
สั่งไว้เลยนะรัตนามีอะไรพูดนะจะเทศในวัดให้คนรู้ทั่วเลย
นี่นี่ เดี๋ยวมามา นี่ตัวนี้อร่อยมากเลย เอาเอาก่อน
ไม่กินแล้วพี่
แป๊บหนึ่งชิมดูว่าอร่อยไหมดูก่อนร้อนร้อนแป๊บเดียวชิมดูว่าอร่อยไหม ชิมดูก่อนว่าอร่อยไหมไม่อร่อยก็ไม่เป็นไร
อย่าให้กูชิมเลยนะ
เดี๋ยวก่อนหั่นไว้นะนี่คือของดีนะฮะนี่คือของดีนะฮะ
มึงนะกูจะบอกให้พี่โนดแอบยิงเลยนะ
นี่คือของดีเลยนะครับ
เพื่อนตำรวจเยอะเลย
นี่ อืม อืม ป้านี่นี่แบบนี้ป้าดู นะ
เออกินเบอร์พี่อะ
อืม อ่าเดี๋ยวป้ามั่ง
ไม่กินหรอกนะ
อ่ะเย็นแล้วอ่ะทีนี้
ไม่ไหวเลย
ทีนี้เนื้อไก่ไง กินก่อน
โอ้ย
อะไร
ของอย่างนี้นะ เดี๋ยว
อะไร
เอาจริงแน่เลย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยพระสงฆ์สั่งมากับตำรวจสั่งมานะ
จะกินไหม กินก่อน
ไม่กิน
ดูคนละชิ้นเอาชิ้นไหน อย่า
เดี๋ยวพี่โนตจะถือปืนมาแล้ว
จะเอาชิ้นไหน
ไม่เอาเลย
ต้องเอาคนละชิ้น
ไม่ต้องเอาคนละชิ้นแล้วไอ้เหี้ย
เอาชิ้นไหน
ไม่ต้องถาม
ต้องถาม
ไอ้สัตว์
ได้ยังไง
นะฮิ
เอาคนละชิ้น เอาชิ้นไหน
กูไม่คุยอะไรแม่งเลยตำรวจมาเลย
ป้าเอาชิ้นไหน
ไม่ต้องมาชักกันกูนะ
เอาชิ้นไหน
ไม่ต้องพูดนะ
เอาชิ้นไหน
ไม่เอา
ต้องคนละชิ้นเอาให้เลือกเฮ้ย
มีมีดอยู่ตัวแล้ว
มีดไม่ต้องใช้กินก่อน เอาชิ้นไหน
ไอ้สัตว์ไอ้หน้าหมา
อ่าอ่าคนละชิ้นอืม
แม่เย็ด
อืมเนื้อนุ่มเอาลองปลาลอง ลองนี่
ไอ้ควาย
เฮ้ยมานี่
ไอ้สัตว์ มึงนะมึงนะพี่โนดเขาบอกจะแอบยิงมึงนะ
กินก่อน
เพื่อนพี่โนดมาที่บ้านเต็มเลย
กินก่อน กินแล้วเนี่ยเร็ว
มึงนะเดี๋ยวตำรวจเขาจะแอบยิง
กินก่อน
ฉันไม่กินนะเนี่ยฉันเคี่ยวไม่ไหวหรอก
กินเลย งั้นจับยัดปากนะ
มึงยัดกูสิ
อ่าจะกินหรือจะยัด
ไอ้สัตว์
จะกินหรือจะยัด
มึงดิดิดิ
จะกินหรือจะยัด
มึงไม่ต้องพูดอย่างนี้แล้วมึงจะตายเร็วเลย
จะกินหรือจะยัด
คนมันตายกูจะแอบยิงมึง
สรุปจะกินจะยัด
มึงไม่ต้องพูดกูไม่พูด
อากิน อาอย่า เอาลงไม้เอาตอก
ปาดหน้าแม่งเลย
เอาลงกินก่อน ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาเลยมาเลย
เอามามามานี่มามานี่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 
เขากวักมือเรียกแล้ว
เอา
โอ้ยมันดึงเราอย่างนี้นะ
นี่นะ ทะเลาะกันแป๊บหนึ่ง ทีนี้ครับ นี่วันนี้ เอาถือไว้มาถือตรงนี้ไว้ไม่กินถือไว้
ไอ้แม่เย็ด ช่วยด้วย ในบ้านนั้นก็หัวเราะกันแล้วนะนั่นมีคนกวักมือเรียกแล้ว
มานี่ ป้าอย่าเล่นหิน
ป้า
เอาอง
วางวาง มึงมาใช้อะไรกู
วาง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 
เอาลง
ไอ้
วาง
สัตว์
มานี่
มึงนะชีวิตนี้กูจะต้องไปบอกพูดให้พระสงฆ์เทศในวัด
ถือไว้ถือไว้ ถือไว้เฉย
คนที่พูดมากๆนี่แหละพระสงฆ์บอก
เออถือไว้ไม่กินต้องถือ
มันจะตายเร็วนะ
นี่นะครับ ถ้าเราจะกินเปรี้ยวกันนะครับเราก็เอาผสมกับมะนาวนี่
เดี๋ยวชีวิตจริงนะกูจะพูดบรรดาตำรวจเยอะๆเลย
มะนาวนะฮะมะนาว แล้วก็ถ้าให้เผ็ดนิดนึง เราก็ใส่พริกครับ โดดมอง นี่นี่ ใส่พริกครับใส่พริก ใส่พริกลงไปนี่ เห็นไหมฮะ นี่นะใส่พริกในถ้วย เดี๋ยวถ้าให้หอมครับนี่แหละครับใบกะเพรา นี่ใบกะเพรานะฮะใบกะเพรา ใบกะเพราใบกะเพรา ใส่ใบกะเพราไปเลย อืมแล้วก็ บีบน้ำมะนาว เห็นไหมฮะ บีบน้ำมะนาว นี่บีบน้ำมะนาวฮะ หลังจากนั้นนะครับนี่ป้าถือไว้ถือไว้ก่อน ถือไว้ถือไว้ถือไว้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่นะฮะ ก็ใส่เลย ตีนของรัตนานะรัตนาเขาจองตีนไว้เลยนะฮะ
กูไม่ได้จองอะไรเลยนะ
ใครอยากไปกินตีนนะฮะรัตนาเขาจองจองไว้
เนี่ยคนตักเนี่ยแหละจะแดกตีน พระดลใจให้เราพูดนะตำรวจมากันเยอะเลย
นี่นะฮะ รัตนาเขาจองตีนไว้นะฮะรัตนาจองตีนไว้
ไอ้นี่นะบัญชาการปากนี้ขอให้ตายเร็ว
นี่ฮะ รัตนาเขาจองตีนไว้
กูไม่จองหรอก เดี๋ยวกูจะพูดชีวิตจริงให้บ้านกูฟังหมดเลยนะ ตำรวจเยอะเลยมาบ้าน
นี่นะรัตนาเขาจองตีนไว้นะครับนี่
เพื่อนพี่โนด
ร้อนมากอืม
เขาถือปืนใส่
ทีนี้เราก็จะชิมให้ดูครับ
พูดมาพูดมาจะแอบยิงมัน
มานี่ป้ามานี่ ว่ารสชาติเป็นไง อืมป้ามา
โอ้ยเรียกกูนะ
ของกิน
มึงนะ
เฮ้ย
เออ
ของกินทำไม่ได้ยังไง
มึงมาพูดกับกูได้ยังไง ชีวิตจริงพระสงฆ์บอกแล้ว
อ่า นี่นะฮะ
บ้านใต้นี่มาแอบกันอยู่เยอะแล้วตั้งถือปืนกันด้วย
ชิมดู
บอกไปเลย
อืม สุดติง สุดติงเลยครับอร่อยมาก อืม มาถือไว้ อ้าว
โอ้ย
ถือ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 อันนี้ไว้ร้อนนิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน บีบแป๊บแป๊บ
ให้กูถืออย่างนี้นะที่จะ
แป๊บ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 ป้าแป๊บหนึ่ง
พาตายเร็วเลยนะ
ป้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าถือร้อนร้อนแป๊บหนึ่ง
โอเคไม่ถือไม่ถือ
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวล้างน้ำก่อน จะจบแล้วจะจบคลิปแล้ว เฮ้ยเอ่อปิดแก๊ส อร่อยมากอร่อยมาก
เออ
อ่ะป้าถือถือ
ถือทำไมอ่ะ
ป้ากินอันนี้ไงอันนี้ไก่ไง
ไม่ไม่กินแล้วค่ะ
กินนิดเดียวแล้วจะพอแล้วจะกินนิดเดียวอ่ะถือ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 กินดิอ่ะป้า
ฮะ โอ้ย
นี่ของป้าไงป้าชอบตีนไก่ไงอ่ะลองดูลองลอง
โอ้ย ร้อนจีเลย
ถือไว้ดี ของกินป้าทิ้งทำไม
พระจ๋าขอให้ไอ้นี่ตายเร็วตายเร็วตายเร็วเลยค่ะ พระจัดการให้หนูด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเลยคนมันตายพูดนะ
อ่ะป้าเอาของป้าเลย
มึงให้กูแดกทำไมล่ะ
ก็ป้าบอกว่าป้าอยากกินตีนไก่อ่ะ
กูไม่อยากกินเลยนะ ต้องการพักผ่อนพี่
อยากจะไปกิน กินแป๊บ
นี่ป้าอร่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะพอแล้ว
แป๊บเดียวเอง
อ่ะ
มานิดเดียวเอง
มึงพูดกันอย่างนี้นะพระสงฆ์
กัด
นิด
บอกอะ
กัดกินเลยกินเลย
เดียวกัดที่ชักกัดกัดกัดเอานิดเดียวนี่แป๊บเดียวเองเออ
อืม
เป็นไง
เป็นไงอ่ะมันไหม อร่อยไหมเป็นไงบอกเลยชอบไปไง
อืม
ใช่ไง
ไม่เป็นยังไงล่ะคนที่ให้กูจะตายเร็ว
เอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอีกคำนึง
อีกคำหนึ่ง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดติดเทศนาม
อีกคำเดียว
พี่มโนดมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
เออคำเดียวกัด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 นั้นน่ะนั่น
เอาอีกคำหนึ่งเร็ว
เขาบอกเขาจะแอบยิงรัตนา
น่ะเออนั่นน่ะนิ่มๆมันน่ะ
อีกคำหนึ่งเปล่า
ใจเย็น
อีกคำเดียว
ก็ฉีกอยู่เนี่ย
อ๋อ
แม่เย็ด
อ่า พอฝากกดแชร์ก่อนชี้หน้าฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
ตับตะไคร้
ทำตะไคร้
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
ยูฮู
อีเปิด
อ่ะเอ็กเอ็กเอ็กก่อนถือไก่
เอกเอกเอก
ถือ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 ตีนไก่ไว้ถือตีนไก่ไว้ถือถือแบบนี้ถือแบบนี้ เอ็กเอ็กเอ็ก
เอกเอกเอก
แอบ
แอบฆ่า
แอบแอบ
ฆ่าคนตายเลยนะ
ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์กดไลค์กดติดตามฮะอร่อยไหมป้า ก็ป้าชอบกินตีนไหมล่ะ
มึงชอบกู
เฮ้ยชอบกินตีนได้หรือเปล่า
จะทำกูอย่างนี้เนาะ
ใช่เปล่า
ไอ้สัตว์
เฮ้ยใช่เปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
กูจะบอกพี่โนดหมดเลยนะชีวิตจริง
ใช่หรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย
มึงไปแน่
อ่าโอเค
<laughs>